น้ำลายเนาะ
เอาเอาเอา คุณแม่ตื่นเต้นกับน้ำบ่เด่น
มันบ่เวนมาแต่ก่อนตื่นบ่ตื่นเต้นขนาดนี้ บอนนี่บอนบอนเขาจะลงลงไปนั่งกันนะสมัยก่อนฮะเออน้ำลายแห้งพี่เจ้าสิพามาเบิ่งนะสบายดีก่อนนะสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะมา ที่หลี้นสุยหรือมาเที่ยวสุยเขาเอิ้นสุยแต่ว่า แม่นที่เขาเคยมาสองเทื่อแล้ว ตอนบุญหดน้ำก็มาแต่มาบ่เห็นน้ำลายแต่ทุกคนนี่มาเบิ่งนี่
ได้แม่อยากตื่นเต้นบ่แม่ลงไปเลย
โอ้ นี่ต้องมาเบิ่งใกล้ๆเจ้าน้ำนี่ ปาต
เขาบ่ได้
โดยโดยโดยผู้บ่าวเอิ้นกินข้าวใจเจ้าเลิศอีกแล้วนาง
อืม
เห็นบ่แสดงเขามาลงเรือถึกทางอยู่นะถือเวลาเนาะ
มาถึงวัน แม่น
กินกับยังผู้บ่าว
โอ้
ป้าแต่ก่อนเนี่ยนะนี่นะน้ำนะเจ้า
อ้ายแม่
ป้า ต้องน้ำลายเอง สมมติเห็นยังว่าได้แต่แท้นี่สมมติลงไปลิ้นน้ำก็ได้
สมมุติแม่ลงไปได้เป็นอะไร
เบิ่งฮะ เรียบร้อยแล้วน้ำแห้งกันขนาดนี่จะไปได้จังได หรือว่า นี่
ไม่ได้ครับแม่เดี๋ยวแหเขาหาย
ให้ว่าเจ๊ขาวอันนั้นบ่เป็นเด้อเจ๊ขาวก็เป็นเด้อนี่ นี่ แต่เห็ดพืชซื่อๆเห็ดบ่เป็นดอก ป้าน้ำคือเจ้านี่ใส่เบิ่งข้างๆนี่แล้วนี่นี่ อ่าต้องให้น้องนนท์ไปลอยแม่น้องนนท์ เอาเอาเอาคือยันยันกูกู <laughs> ป้าตกกระดอกกระเดียสุเจ้าเบิ่งฮะ แบบว่าเพิ่นเก็บน้ำนะเพิ่นเอ้ยแบบว่าชลประทานแบบใดแบบหนึ่งที่ของลาวนั่นแหละเบิ่งฮะ เอาเอาคือบ่กล้าลงบ่กล้าลงเอา ไม่น้อยถ่ายยังอะไรถ่ายยัง <laughs> ถ่ายดิ พามากันสามคนเด้อเจ้า จังหน่อยสิพาไปเบิ่งว่าอยู่สุยมีอาหารยังแน่ ไปปะ เอา ไปต้อง
แม่ว่า
น้ำยาญาติกล้าลงนะสบายดีสบายดีสบายดี
หนีผัวมาเที่ยว
กล้องชนกล้องนะเจ้าจะทำแบบว่าบุยเพศได้กล้องชนกล้องเอ้าคืออิ่มแหละ
เนาะ อ่ะ
และต้นนั้นเป็นผัวนะถึงมาปีนั้น
อย่าพา
นน
เอิด
งามขนาดเลย
เอิดไปกินแล้วเมื่อกี้นี่ก็เลยแบบพบเลย
เออน้อยหนึ่งผู้บ่าวดิ มันจะต้องไปมามาเวียกบ่
มาเที่ยว
แต่ก่อนน้ำบ่หลายมันแบบแถวนี้ เออ อ่ามันนี่นี่นี่มาเบิ่งประเทศยังนี่ฮะ เป็นป้าหลายบ่ ฮะ อ่ะ
ระวังตะเลิดลงไปเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพยกสะดุ้งนะนะ อันนี้ได้สองโตสามโต โอ้ยได้หน่อยแท้ที่โตเอาได้หลายเติบอยู่ได้
เอาเลิศ ได้หลายตัวอยู่ได้แม่
โอ้ปลาซิวงามบ่งามเนาะเออ ปลาซิวงาม
<laughs> ระวังแม่ลงไปลอยคลองเด้อ
ลงมาได้ลงมาได้ปั๊บปั๊บปั๊บจะถ้ามีอยากไปเบิ่ง
อันตรายนะแม่
ไม่ได้เบิ่งซ้ำยันลงยากเนาะปะ ไปเบิ่งว่า เจ๊ขาวกับน้องนนท์หรือแม่น้อยจะไปจอดบนใดแน่ ฮะ วิวงามงามเนาะ เจ้า
ก็เลิศได้
น้ำกระไรแท้ๆฮะ
แม่บ่เอาสักสามรูปอะ แม่บ่เอาสักสามรูปอะ
รูปยังปะ
อ่าแม่ก็แอคชงแอคชั่นแหละเนาะ
อ๋อน้ำกระดอกกระเดี้ยนึกว่าทะเลนะฮะ
หรือว่าช่วงนี้น้ำท่วมบ่อยค่ะ
น้ำท่วมน้ำลายมันยังจะขึ้นหลายกว่านี้บ่
อ้าวกลับมาท่วมบ่อยเนาะเออมา
โอ้พวก อันนี้ยังบ่ท่วมแม่นบ่ เออแต่ละปีท่วมบ่ บ้าเพราะว่าแต่ละปีขึ้นมาฮอดปีเลยเจ้า นึกสภาพน้ำแถวเนี่ยแถวบ้านน้องคำหล้าหรือเนี่ยอันเนี้ยแต่สิน้ำสิท่วมเนาะ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเคยจะไปทะเลก็ไปอยู่อันนี้แบบ แบบไปอ่างเก็บน้ำแบบว่าชลประทานอยู่ลาวเด้ ครั้งแรกที่ไม่เห็นน้ำลายคือบ้านเจ๊ขาวน้ำท่วมอยู่แถวปากเซกาโดนโดนเธอหนึ่งปะ เป็นตาญาติ ไป ทุกคนเบิ่งเลย บรรยากาศสักขักเนาะ ผู้ใดโทรมา ผู้ใดโทรมาทุกคนเนี่ยเบิ่งเลย น้ำกระไรเนี่ยฟังในกระท่วมเด้อชูเจ้าเนี่ยทงไห้ทงหน้าข้าเจ้าเจ๊ขาวขับรถกายซื่อๆไป
อยู่ซุยเพ
สบายดี เบิ่งกันนะกับมีผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นนั่นนะนะ นะผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นกับมานั่งมาว่า
ไปหาแม่หลายๆอยู่ในหนทางน่ะ
เออ คุณเจ้าเบิ่งกันนะ
หลายไปหลอกหารถ ยัง
แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งหนึ่งของฝั่งมากินนี่สองคนหิวยังคือมาหลายแท้ <laughs> อยู่ของกินของอยากมาเพราะว่า เพิ่นสั่งอาหารอยู่ไสไปนั่งข้างลุ่มพุ่นเนาะ เออจะได้เห็นบรรยากาศทุกคนใส่เบิ่งด้านทางบอลเจขาวสิไปนั่งเนาะอ้าบรรยากาศดีแถวไหนจูเจ้า คนก็มาเที่ยวหลายเนาะ เขานั่งตูบได้ นะฮะอาตูบเนี่ยเพิ่นนั่งเต็มหรือว่าไปนั่งกินน้ำเพลินเพิ่นสั่งแล้วไปกินน้ำได้บะ อืมเป็นตาอยากเนาะหอยเนาะ แซ่บบะ วาย นะ หอยหวานบะ มาแต่ใส่นี่ เออ <laughs> จุพนมาก่อนแรกจะขามาล้างจักได้สิพาไปเลาะเบิ่งก่อนว่า หรือว่านั่งอันนี้เพิ่นยังกินบ่เมิดเนี่ยขอกินน้ำได้บ่ อืมคนสวยสองคนในจุเจ้าตา หรือว่าต้นนี้วิวดีมานั่งน้ำนี่เนาะมาจับจับแยกเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังวิดวิววิดวิวเจ้าเจ้าเบิ่งฮะน้ำลายแท้ๆกระดอกกระเดียครั้งแรกที่เจ๊ขาวเห็นน้ำลายขนาดนี้อยู่อยู่วันนี้เด้อบ่แม่นอยู่วันอื่นแต่คนยังบ่หลายเพราะว่ามันยังเว้นผลเนาะตอนค่ำคนหลายบ่หรือว่าเจ้าก็บ่ฮู้เจ้าเขาก็มา <laughs>
พอฮักก็ฮักก็กลับมาแต่ไทยอ่ะ
เอาโลดเฉพาะจะงามเนาะ
คืนน่ะนะ
อุ้ยแอบอีกแล้วหนึ่งลูกสาวแม่ <laughs> แอบแล้วหนึ่งบรรยากาศก็ประมาณนี้เด้อทุกคน สรุปหาบนนั่งมาได้หักโต๊ะนี่เป็นโต๊ะที่หนึ่งได้โอ้ยเนาะบรรยากาศดีๆลมแบบว่าเย็นๆได้จูเจ้า ดูนนซี่นนซี่สถานการณ์ <laughs> เลิศและหนึ่งเนาะเสียงกันเนาะเสียงแหลมมันเป็นเสียงดีนะ
สั่งเลยเจ๊ขาว
กาสั่งสองอย่างแล้วมีตำซั่วกับหอยไม่ยังเขาเขาหมักกินในนี่นะเป็น signature ของอยู่นี่นะ
หอยอย่าง
เออเอาตำป่าหรือเหมือนตำซั่วเอาตำป่านะเอาตำแบบเขาจะเห็นเห็นของคนเป็นตะกิน
เออเออเออ
แล้วก็เอาอีกอย่างหนึ่งมันยังเอาข้าวผัดป่ะ
ข้าวผัดเนาะ
ข้าวผัด
อุ่นท้องไว้ก่อนเนาะ
ข้าวผัดกุ้งจานน้อยป่ะหรือเอาจานน้อยหรือจานใหญ่โบเมอร์เอาจานใหญ่ซะโบเมอร์กะจานใหญ่มันเท่าไหร่
หน่อยก็ได้ติ
เอาจานใหญ่ก็ได้เอาจานใหญ่เพราะว่าโบเมอร์กะห่อมากินน้ำ
เอาจานใหญ่สักกันหาสิมา แม่น <laughs>
เอาเอากุ้งซื่อๆอย่างเดียวเอาสามอย่างได้ปะเอาสามอย่างได้ปะข้าวผัดหนึ่งแล้วก็ตำตำปลาหนึ่งตำปลาแต่ว่ามีหอยมีหยังรวมกันหมดเหรอมีผักมีหยังไงโอเคต้มหอยสามอย่างก่อนเนาะพ่อบอกสำนัก
เอากุ้งอย่างเดียวก็ได้ หอย ขาดบ่ได้พอแล้วพอแล้วขาดบ่ได้คือต้มหอย
พอเลยนี่ก็ดูวิวนะทุกคนเบิ่งเลยนะ
อืมปัจจุบันวิวพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้โดดก็โดดลงเลยวะ
เออโดดลงให้เบิ่งนะเจ้
เนาะ
<laughs>
ไปลอยไปยังแต่ก่อนเขาจะลงกันนี่แหละบอลเนี่ยนะไปเบิ่งนี่เนี่ยเขาจะลงแบบไปนั่งกินบอกกินเบียร์
แม่เออแมนแมน เขาลงเห็นอย่าง
ประเภทน้ำเอาเป๊ปซี่ซะเอาเป๊ปซี่เนาะ
แบบสี่ก็พอละ
เออ
พอเขาก็มีละ
มากับขนาดนั้นเนี่ยนะยังบ่ฮอดค่ำก็ยังมีคนหลายเนาะจักโมงคนหลายอยู่ทุกเสาร์สิวันธรรมดาเด็กค่ะคนหลายมันแบบโอ้เนาะ
วิวสวยมากพี่น้องสวยแฮงสวยแฮง
วิวสวยแฮง แต่นั่งในนี่บนบ่มักแนวหนึ่งย้อนหยังมีคนสวย มีคนสวยสองคนนั่งใกล้
ทำแล้ว <laughs>
เอามันผู้บ่าวมาเขาก็เนมแต่สองคนนี่แหละเขาก็บ่มาเนมกับเธอเถ่าอย่างเฮาเนาะ
โอ้เขามองขามแล้วเนาะ
หรือว่าเฮาหรือว่าเฮาเอาใบพันบาทปิดหน้ากันสิได้
<laughs> เขาแนมไว้แมันบอก
เนาะ เขาก็แนมไว้อยู่นะ
<laughs>
แต่ผู้ชายอาจจะเห็นขั้นไปพันบ่ได้ก็เอาใบลอยเหรียญเนาะใบลอยเหรียญทับในหนึ่งแปะแปะแปะ
เออ เขาเห็นไว้เขาเห็นไว้ ไปลอยเรียนมาแปะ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 หน้าไว้เออใช่
ชะนี้กับชะนี้เถิดเลยเนาะ
สวัสดีกัน <laughs>
ว่าอะไรก็กินก่อนเจ้า
เขายิ้มเลยทั้งหลังน้องเขาก็ยิ้มเลยนะน้องเนาะเออน้องเขายิ้มทั้งหลังอยู่ด้วยนะเจ๊ขาวเซลจะจะพี่น้อง
ยิ้มเจ้าน้องเขายิ้มทั้งหลังเนาะ ฮะ ข้าวว่าวควันพัดลม
เจ๊ขาวเซลเพิ่นเด้ หยอกน้อง
ที่กระทบบอกคนสวยเอาเอาให้เพิ่นเนี่ย มันมีบ่หลายเด้อก็เลยแบ่งให้สองอันแบ่งกันกิน
ๆแบ่งๆกันเพิ่นว่าเลยเนาะ
เอาอย่างเอาอย่างเอาข่อยบ่แหละ
อ้าเห็นบ่หยอกเบาแล้ว
อ่าเขาเอาข่อยเอาบ่แหละ
แซวแหละจ้ะแซวแซว
แซวผู้บ่าวโต๊ะข้างๆในหนึ่งกับประมาณนี่แหละมากับเพิ่มมาอ้อยเหยื่อที่สำคัญนะนะ
บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเด้อ
อยากได้ผู้บ่าวเวียดยุ่นเล่งอยู่ในหมวกแดงอะนะ ติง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 หักรับจะสร้างเท้าได้
<laughs>
อะไรติงติงเขารับจะสร้างใส่ ผู้บ่าวอย่างมากวะ
ได้ได้ผู้บ่าวนั่นเอาบ่เบิ่ง
หัวเขาเลือผู้บ่าว ผู้บ่าวเนี่ยโบจับเสื้อมันไหนดอก จะไปนมไปซื้อมาจะพูดแหละ อาหารไปจะกินได้จูเจ้าหอยหอยเซอรี่หรือหอยปัง
หอยปัง
หอยปังเด้อทุกคน signature ของสุยนะ
บ่แม่นหอยเซอรี่ได้หอยปังได้
นะ ไม่น่ากระซิมแล้ว
ซิมแล้วแซ่บหลาย
อ๋อซิมแล้วแซ่บหลายแซ่บหลายกำลังสิลงมือกินเด้อทุกคนมาฮอดเลยเจ๊ขาวก็สั่งประมาณนี่แหละก็มีหอยปัง ตำตำป่าเนาะ
ตำปลาข้าวผัดกุ้ง
แล้วก็พัดแล้วก็ทอนนี่แล้วพัดมีเนาะ แล้วก็มีนนซี่แล้วก็แฟมิลี่เนาะ โต๊ะข้างๆกับผู้ชายอยู่อยากไปนั่งอยู่หักยาเพิ่นด่าเนาะแต่กัดแล้วกัดอีกอยู่ เนาะ คันมีคนเอาไปก็สิไปนั่งอยู่ <laughs> คำใหญ่เลยนะโอ้โลด อันได้แซ่บน้องนนท์ อันได้แซ่บ หอยใหญ่ตัวเองบ่มีหอยบะ นี่เจ๊ขาวสกินให้เบิ่งเด้อทุกคนนี่ไหมสกินให้เบิ่ง
เลยนอน คนขายเอาสองคนกินเด้อ
โอ้ยนี่เจ้า
เอาสองกล้อง
โอ้ยน้ำย่อยน้ำย่อยหอยหอยหอยน้ำย่อย
คือคักก็แม่นคือคัก
เอาไอ้ขาวเขากินหอยได้อยู่ปะ
โอ้ย <laughs> กินหอยปกติบ่กินหอยนะกินแต่หอยนะ
แซ่บบ่ค่ะ
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
คุณแห้งแซ่บแห้ง พัดหมี่กับ
อืม
แต่เมื่อกลางต้นต้นนั่น
ไม่เลยนะพัดหมี่แซ่บ
หอยมันอยากนะเนาะ
หอยสดนะเนี่ยกระเบิ่ง หอยสดสดจุเจ้า หอยไม่ได้เลยไงสดสด ได้ชงมาแล้วเท่าไดลูก มีต้มหอยแสนหาสิบห้าพัน
โอ้ยเบา
ไม่น้อยออกซอย
ออกช่วยออกช่วยกันพี่น้อง
แสนหาสิบห้าพันตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยบาทเนาะ
ๆอุ้ย
โอเคอยู่ดอก
กับกับบ่แพงนะ ตัวตั้มนี่แซ่บๆเจ้าหากินบ่หมดเพอมันยังมันยังเศร้าโพดก็เลยบ่หมดแล้วก็มีของห่อเมื่อยนะ เนาะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อจังใดก็ขอมกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขกายสุขใจและที่สำคัญคำใดบ่สุภาพคำใดผิดพลาดไปหรือว่าแห้งไปก็ขอโทษขออภัยเด้อบ๊ายบายสบายดี